เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนทีมของเรากันก่อนเลย หลังจากมันมีข่าวร้ายออกมาจากโปรแกรมทีมชาติ เมื่อทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ห้องเครื่องคนสำคัญของเราไปรับใช้ทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินาของเขาและลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่พบกับทางทีมชาติเปรูก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเกมดังกล่าวหลังจากตัวของเขาเองถูกเข้าสกัดแบบรุนแรงใส่ในนาทีที่ แปดสิบแปด ของการแข่งขัน ก่อนหน้านี้ทาง ที วาย ซี Sport สื่อท้องถิ่นจากประเทศอาร์เจนตินาบ้านเกิดของนักเตะเองก็มีการระบุออกมาว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายและทำให้ทางแม็กอาริสเตอร์ต้องเดินทางมาเข้ารับการตรวจอาการเพิ่มเติมกับทางสโมสรของเราอีกครั้งเมื่อเดินทางกลับมาถึงสโมสร ทั้งนี้ทีมของเราเองก็ยังมีโปรแกรมนัดสำคัญรออยู่กับการต้องยกพลบุกไปเยือนทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันสำหรับการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่สนามเซนต์แมรี่ ล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าวข้างต้นว่าแม้ในตอนนี้ตัวของทางแม็กอาริสเตอร์จะยังไม่ได้เข้ารับการสแกนอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดแต่อย่างน้อยการที่เขาสามารถเดินออกจากสนามเองได้มันก็เป็นการส่งสัญญาณทำให้ประเมินได้ว่าน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เราจึงยังมีโอกาสจะเห็นเขากลับมาลงสนามได้ทันในเกมกับทางเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะสามารถทราบกรอบเวลาที่แน่ชัดและชัดเจนออกมาได้หลังจากทีมแพทย์ของสโมสรมีการตรวจอาการของเขาอย่างละเอียดแล้วซึ่งในตอนนี้มันเป็นแค่การประเมินอาการในเบื้องต้น ทว่ามันก็มีสัญญาณเชิงบวกมากกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรกดังนั้นแฟนบอลอย่างเราเราเองก็น่าจะพอวางใจได้ในระดับหนึ่งจากการเปิดเผยดังกล่าวของทางลิเวอร์พูลเอ็กโค ไหนๆก็พูดถึงปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเราเองกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อเขาดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมที่เราคว้าชัยชนะเหนือทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ามาได้ สองประตูต่อศูนย์ก่อนช่วงโปรแกรมพักเบรกทีมชาติก่อนที่มันจะมีการยืนยันตามมาในภายหลังว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง นั่นทำให้มันเป็นที่คาดหมายกันว่าเจ้าตัวจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวยาวสองสัปดาห์ด้วยกันแต่เดชะบุญที่โชคดีเมื่อมันมีโปรแกรมการแข่งขันพักเบรกทีมชาติมาคั่นกลางในช่วงที่เขาต้องใช้ในการพักฟื้นฟูสภาพร่างกายแบบพอดิบพอดี นอกจากนี้การที่ตัวของทางเทรนต์เองก็มีการถอนตัวจากการรับใช้ทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษสำหรับโปรแกรมการแข่งขันเนชั่นส์ลีกที่มีการฟาดแข่งกับทางทีมชาติกรีซและทีมชาติไอร์แลนด์ตามลำดับก็ทำให้เขาได้ใช้เวลาดังกล่าวในการเรียกความฟิตกลับมาแบบเต็มถัง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Liverpool Echo สื่อวงในของทีมเราเองก็มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงความคืบหน้าในประเด็นนี้ว่าผลการสแกนอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดของตัวเทรนต์ได้ออกมาแล้วซึ่งก็พบว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงแต่เป็นชนิดแบบไม่รุนแรง นั่นจึงหมายความว่าเจ้าตัวเองจะมีลุ้นกลับมาฟิตพร้อมที่จะลงสนามให้กับทีมของเราได้ในเกมกับทางเซาท์แฮมป์ตันในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยด้วยซ้ำไป แต่หมุดหมายที่เป็นไปได้มากกว่าก็คือเกมที่เราจะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสำหรับการแข่งขันซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนกลางสัปดาห์หน้า แล้วเจ้าตัวก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆที่จะเรียกความฟิตกลับมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกให้กับทางทีมของอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราได้กับอีกหนึ่งโปรแกรมสำคัญที่รอเราอยู่กับการฟาดแข้งกับทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกหลังจากนั้น ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่ที่สุดสำหรับเรื่องอนาคตของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของพวกเขากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้ทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษพร้อมด้วยทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็มีการออกมายืนยันตรงกันเลยว่ากวาร์ดิโอลาได้ตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ต่อไปด้วยสัญญาหนึ่งปีบวกกับออปชั่นที่จะสามารถขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปี แต่ล่าสุดทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็มีการออกแถลงการยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับกวาร์ดิโอลาอย่างเป็นทางการออกมาแล้วจะมีความแตกต่างกันก็แค่เรื่องระยะเวลาของสัญญาในการต่อสัญญาฉบับใหม่ดังกล่าวซึ่งเป็นการต่อสัญญารวดเดียวยาวสองปีด้วยกัน ทั้งนี้หลังจากจรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวของกวาร์ดิโอลาเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ด้วย แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรที่มีความหมายต่อผมเป็นอย่างมากเลยนะกวาร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรของพวกเขา นี่มันคือฤดูกาลที่เก้าเข้าให้แล้วของผมในการทำหน้าที่ที่นี่ เราผ่านประสบการณ์ที่น่าทึ่งมามากมายร่วมกัน มันทำให้ผมมีความรู้สึกพิเศษอย่างมากกับสโมสรแห่งนี้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงรู้สึกยินดีที่จะได้อยู่คุมทีมต่อไปอีกสองฤดูกาล ขอขอบคุณทุกคนสำหรับความเชื่อมั่นและการสนับสนุนที่มีให้กับตัวผมเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสโมสร ประธานสโมสร นักเตะและรวมถึงแฟนบอลทั้งหลาย ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ มันทำให้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความพิเศษอย่างยิ่งเสมอที่ได้อยู่ที่นี่ มาพูดถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ครั้งสำคัญของทีมคู่แข่งของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นเกี่ยวกับภายในทีมของเราเองกันบ้าง เมื่อสามสตาร์ดังประจำทีมของเราทั้งในรายของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เวอร์กิล ฟานไดค์ และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ต่างก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรของเรา จากสัญญาในปัจจุบันของพวกเขาที่กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า อย่างไรก็ตามล่าสุดทางปีเตอร์มัวร์สอดีต CEO คนดังของทีมเราก็มีการออกมาเน้นย้ำเลยว่าทั้งสโมสรและรวมถึงทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของทีมของเราต่างก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งยวดในการจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับพวกเขาทั้งสามคน ถ้าหากท้ายที่สุดแล้วไม่ว่ามันจะมีใครคนใดที่เลือกอำลาสโมสรไปมันก็ไม่ใช่จุดจบของโลกและในอดีตที่ผ่านมามันก็สอนให้เราได้รู้ว่าลิเวอร์พูลไม่เคยสิ้นคนดีแต่ยังไงเสียตัวเลือกแรกของทีมก็คือการเก็บพวกเขาทั้งหมดเอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป มันยังคงต้องมารอดูกันนะมัวสกล่าว แต่ผมแก่มากเพียงพอที่จะจำได้ว่าตอนที่ทางเควินคีแกนย้ายจากทีมของเราไปอยู่กับฮัมบรูคทั้งโลกก็ต่างมาลุมถล่มเรานะ พวกเขาบอกกันว่าแล้วจอห์นโทแชกจะส่งบอลไปให้กับใครแต่สุดท้ายก็มีคนพูดขึ้นมาว่าเราได้คนนี้มาแล้วไงเคนนี่เดลกริชจากทางกลาสโกเซลติก ดังนั้นคุณรู้อะไรไหมชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อไปนะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ครั้งนี้มันคือเทรนต์โมและเวอร์กิล มันยากที่จะจินตนาการถึงการย้ายทีมของพวกเขาออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปผมรู้จักทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรเป็นอย่างดีพวกเขากำลังทำงานกันอย่างหนักเพื่อตกลงทั้งสามดีลให้ได้ แต่สุดท้ายมันจะตกลงได้ทั้งสามดีลหรือได้แค่สองดีลหรือได้แค่ดีลเดียวเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้แต่เมื่อผมมองดูพวกเขาทั้งหมดสิ่งที่ผมชื่นชอบมากๆเลยก็คือเรายังคงเห็นพวกเขาทุ่มเทอย่างเต็มที่พวกเขาอุทิศตัวเพื่อทีมแล้วมันก็ไม่มีใครเลยที่คิดจะโยนเกม พวกเขาเป็นแข้งระดับซีเนียร์และเราก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าพวกเขาสามารถทำอะไรให้กับทีมนี้ได้บ้าง ดังนั้นมาถึงเดือนมกราคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเคสของทางเทรนต์นั้นเราจะได้เห็นกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าผมรู้ดีว่าเจ้าของสโมสรของเราจะมีการพูดคุยกับทางเอเย่นส่วนตัวของพวกเขาอยู่ผมมั่นใจในเรื่องนั้นและมันก็ทำให้ผมเองรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากไปพร้อมกันด้วย แน่นอนว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้คงจะไม่ใช่ดีลที่ได้มาแบบถูกๆแน่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการประกาศจากเพจอย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกถึงนักเตะยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันในฤดูกาลนี้กันบ้าง เมื่อพวกเขามีการเปิดการสำรวจความคิดเห็นของแฟนบอลว่าใครคือนักเตะที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกจนกระทั่งถึงตอนนี้ของฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ โคล พาเมอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ คริส วูดหรือนักเตะคนอื่นใดกัน ซึ่งท้ายที่สุดมันก็เป็นตัวของทางซาลาห์ของทีมเราที่สามารถจะคว้ารางวัลนี้มาครองได้ การโหวตได้ถูกนับไปหมดแล้วนะและตัวเลือกของพวกคุณสำหรับนักเตะยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้มาจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็คือทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์พรีเมียร์ลีกโพสต์ลงในหน้า X อย่างเป็นทางการของพวกเขาพร้อมกับมีการแนบคลิปวิดีโอของตัวโมซาลาห์มาประกอบโพสต์ดังกล่าวข้างต้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ